เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเด็กรัตตะเคียนนุชนะครับเราพบกันแบบนี้ครับจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันคุณผู้ชมมันมีแอปหาคู่เนี่ยอันนี้ต้องดูแล้วก็อันตรายพอสมควรไม่ได้บอกว่าไม่ได้ออกผิดกฎหมายนะครับแต่ว่ามันมีหนุ่มคนหนึ่งแหละครับไปออกอุบายแล้วก็ไปแชทในแอปหาคู่ และไปล่อลวงสาวคนหนึ่งนะครับไปมอมเหล้าเขาและไปก่อเหตุกระทำชำเรา แล้วยังเชิดเงินหนีไปร่วมๆครึ่งล้านด้วยล่าสุดตำรวจควบคุมตัวได้เปิดปากครั้งสำคัญว่าเขาทำไปเพราะอะไรแล้วหลักฐานมันมัดได้ขนาดไหนเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญเรื่องนี้มากเดี๋ยวเราไล่ในเหตุการณ์นี้กันด้วยนะครับรวมไปถึงวันนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆนะครับเรื่องของการมีมติฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับเด็กวัย 12-18 ปีวันนี้เราจะเจาะลึกแล้วเอาให้ชัดกันนะครับว่าดีเดย์จะเริ่มต้นเดือนตุลาคมนี้ พร้อมขนาดไหนคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมตัวอย่างไรลูกๆเด็กๆพร้อมไหมผมลงพื้นที่ไปที่จุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจาะลึกกันว่าทั้งหมดเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ยังกังวลหรือเปล่ามีอะไรต้องกังวลไหมมันจะมีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวอยู่ไปด้วยกันและเจาะลึกเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับรวมไปถึงเอาชัดยังเกาะติดการเมืองเข้มข้นทุกวันนะครับวันนี้เป็นภาพที่ปรากฏว่าเราไม่เห็นคุณธรรมนัส กับอาจารย์แหม่มนฤมลมานานมากนะครับวันนี้เราเห็นทั้งบิ๊กป้อมคุณธรรมนัสและก็อาจารย์แหม่มในการประชุมสสพรรคพลังประชารัฐ ที่สภาด้วยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างชื่นมื่นหรือว่ายังมีรอยร้าวอยู่เดี๋ยวผมเล่าและเจาะลึกวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ฟังกันน่าสนใจสำหรับทิศทางทางด้านการเมืองอย่างแท้จริงนับจากนี้นะครับแต่ว่าให้คุณผู้ชมไปเริ่มต้นที่เหตุการณ์ที่อุบลราชธานีกันก่อนนะครับหลังจากที่พ่อหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นเด็กร้านเกมไปเฝ้าร้านเกมแล้วก็ไปก่อเหตุไปฆ่าลูกสาวของเจ้าของร้านซึ่งเขาเปิดเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเนี่ยปรากฏว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย นี่เป็นวินาทีแล้วครับที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน ไปจับกุมตัวนายทศพลหรือว่านายดิวอายุ 27 ปีครับ ผู้ต้องหาใช้สายชาร์จโทรศัพท์รัดคอ นางสาวอัญญรินหรือว่าคุณวิว อายุ 26 ปีนะครับเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น เขาก็ตามหาตัวกันว่าเป็นใครอย่างไร ฝ่ายสืบสวนไปเลาะไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด เส้นทางที่นายทศพลขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะครับ นี่ครับ มันมีภาพวงจรปิด แล้วก็หลบไปอยู่ในพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ มอเตอร์ไซค์คันนี้พอขี่ไปเนี่ยเจ้าตัวไปจอดทิ้งไว้ดูนะแล้วก็ขึ้นรถสองแถวคันนี้ครับคันสีแดงเลือดหมูคันนี้ สายอุบลพิบูลมังสาหาร ขึ้นไปเสร็จก็ไปลงที่คิวรถที่อำเภอพิบูลมังสาหาร แล้วก็ไปเปิดห้องพักที่โรงแรมพิบูลกิจนี่หลังจากลงรถครับ ไปเปิดห้องพักอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพิบูลมังสาหารนี่แหละห้อง 123 หลังจากนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาสักเที่ยงคืนเศษนะครับเจ้าหน้าที่ไปตามจับกุมตัวได้ นายทศพลเนี่ยอ้างว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ตายมาโดยตลอด แล้วรู้จักกันในผับแห่งหนึ่งของจังหวัดเมื่อ 4-5 ปีก่อน คบหาเป็นแฟนกันโดยคนทางบ้านนั้นไม่รู้ครับ ผู้ตายไปทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง ส่วนตัวนายทศพลเนี่ย มาเล่นเกมที่ร้านของคุณแม่ของผู้ตายบ่อย มาเรื่อยๆเลยจนสนิทชิดเชื้อ สุดท้ายกลายเป็นลูกจ้างช่วยอยู่ดูแลร้านนานเกือบ1 ปี ช่วงโควิด -19 มันระบาดก็ยังอยู่ที่ร้านนี้เหมือนกันนี่คือพฤติการที่เจ้าตัวบอก 3 เดือนก่อนเนี่ยนะครับ คุณอัญญรินคือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ ออกจากงานที่ระยองแล้วกลับมาทำงานที่อุบล ก็เลยแอบคบหากันอีกแล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะครับ แล้วถามต่อว่าไอ้คืนวันเกิดเหตุเนี่ยปีนเข้าไปหาเธอ เข้าไปทำอะไรเข้าไปทางไหนเข้าไปทางหน้าต่างครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันแต่จากนั้นเนี่ยทำไมถึงก่อเหตุไปฟังบางช่วงครับ
พอมันจะมีเรื่องคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับต่างคนต่างคุยเรื่องคนใหม่อย่างงู้นอย่างนี้ครับ แล้วทีนี้คือเขาจะถามผมมีคนใหม่อะไรหรือเปล่าผมบอกผมไม่มีคือผมไม่มีก็คือไม่มีเขาก็เซาซีครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เลยเหมือนฉุนเฉียวอารมณ์ฉุนเฉียวคือแบบผมก็ฟึดฟัดละ เขาก็เลยจะลองผมก็เลยรีบเอามือ
อืม
เอาไว้ครับผมเอามือบีบก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ผ้าไอเอาหมอนปกไว้แล้วก็ผมก็ เอาหมอนออกแล้วก็เอาไปจิบที่สายครับ
แล้วทำไมต้องไปมัดรอบสองอะ
แต่ว่าตอนนั้นที่รัดรอบสองคือแบบไม่ได้รัดอะไรแน่นเลยครับคือแบบมันไม่ถนัดผมก็เลยเอาหมอนมาปิดอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับก็เหมือนว่าเขาสลบลงไปแล้ว
นี่คือคำบอกเล่าแล้วก็ให้การของนายทศพลนะประวัติย้อนหลังเจ้าตัวเคยเป็นอดีตทหารเกณฑ์นะครับอยู่ที่กรมทหารราบที่ 11 มาก่อน 3 ปีก่อนมีประวัติแอบเข้าไปก่อเหตุแบบนี้กับน้องม.2 นะครับ มีพฤติกรรมคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีแต่เคลียร์กันได้ก็เลยไม่ได้มีประวัติติดตัว ล่าสุดโดนแจ้งข้อกล่าวหาหนักครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลบหนีการจับกุมและก็ลักทรัพย์ด้วย หลังจากนั้นปรากฏว่าผู้การตำรวจภูธรอุบลราชธานีพลตำรวจตรีสมพศขอมปรางนะครับก็แถลงข่าวการจับกุมตัว และก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ จุดนี้แหละครับ ปรากฏว่ามีกลุ่มเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติผู้ตายเนี่ยจับกลุ่มรอดูการทำแผน พอเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาลงจากรถ กลุ่มเพื่อนบ้านเนี่ย กรูกันเข้าไปเพราะทนไม่ไหวนี่ครับทนไม่ไหว สุดท้ายเนี่ยดูนะ ทนไม่ไหวจริงๆครับด้วยอารมณ์โกรธแค้นกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ตำรวจตัดสินใจยุติการทำแผนประกอบคำรับสารภาพคือทำอยู่สัก3 นาทีได้ หลังจากนั้นปรากฏว่าคุณปฏิภาณหานบำราชเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะครับ เป็นคนที่วิ่งเข้าไปแล้วก็ทำร้ายนายทศพล แต่ถูกเจ้าหน้าที่กันตัวนะบอกว่า ทุกอย่างที่นายทศพลพูดออกมาไม่เป็นความจริงเลยครับ แล้วคนที่ถูกฆ่าไปแล้วก็ยังพูดไม่ได้ คนอยู่เนี่ยพูดได้แต่ตอนนี้มันอัดอั้นตันใจเรื่องไหนลองฟังพี่ชายดูครับ
คนไม่อยู่ ก็พูดไม่ได้ คนอยู่ก็พูดได้พี่ ความรู้สึกมันอยู่ในใจทั้งหมด มันไม่สามารถพูดได้ออกมาหมดหรอกพี่ มันอัดอั้นตันใจพี่ ใครจะไปอดได้ ใครจะไป ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้พี่ ทุกอย่างคือมันโกหกหมดพี่ มันไม่เป็นความจริงอย่างที่มันพูดให้คำกับปากคำไม่เป็นความจริงทั้งหมดเลยครับ
เนี่ยครับพี่ชายนะบอกไว้แบบนี้มันรับไม่ไหวขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งคือพี่สาวครับ ปฏิเสธนะไม่เชื่อในสิ่งที่นายทศพลนะพูด เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ และก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมของนายทศพลด้วย ที่สำคัญมีข้อมูลชุดหนึ่งสำคัญมากลองฟังจากปากเธอครับ
คือทำใจไม่ได้ เราเสียใจมากรับไม่ได้เลยค่ะคือทำใจไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำใจได้อีกนานแค่ไหนไม่รู้
ยิ่งคนยิ่งไว้ใจอย่างเงี้ย
ว่าจะอยู่ ยังไงเพราะทำใจไม่ได้เลยเพราะว่า เห็นศพแล้ว แบบไม่เชื่อแบบว่า สติไม่จะเป็นบ้าแล้ว
แล้วเขาบอกว่า เขามีการสมยอมกันก่อนแล้วทะเลาะกันเรื่องว่าดิวไปมีแฟนใหม่
โอ้ถ้าทะเลาะกันได้ยินแล้วล่ะครับ
เขาก็เลย โวยวายซ้ำๆไปเลยเอาหมอนกดพี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เนี่ยแล้วบ้านเขาเปิดเป็นร้านเกมและไปก่อเหตุแบบนี้ด้วยแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับปรากฏมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปเล่นแอปพลิเคชันในการหาคู่นี่แหละครับมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเป็นเรื่องปกติเลยเพียงแต่ว่า หลังก่อเหตุเนี่ยปรากฏว่าไปล่อลวงสาวคนหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวพอดูภาพกล้องวงจรปิดในโรงแรมแห่งนี้นะ ซ้ายมือเห็นไหมครับซ้ายมือคือผู้ต้องหาและเดินมาด้วยกันคือผู้เสียหาย ลักษณะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สติเต็มร้อยมากนักนะครับแล้วก็นั่งใกล้ชิดกันแบบนี้อยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าบางจังหวะเนี่ยมันก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแขกที่เขาพักบ้าง ไม่ก็พนักงานบ้างที่เดินผ่านไปผ่านมาแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจังหวะเนี้ยที่เดินออกไปเนี่ยคือเขาหยิบบัตรเครดิตไปหยิบบัตรเครดิตของผู้เสียหายไปจากกระเป๋าเนี่ยแล้วก็เอาไปรูดเพื่อเปิดห้องเห็นไหมครับนี่เป็นจังหวะแรกนะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ของโรงแรมแห่งหนึ่งเลยแหละครับ ช่วง 4 ทุ่มของคืนวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยคนอยู่ใกล้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่านึกว่าเป็นแฟนกันไง ปรากฏว่าหลังจากนั้นก่อเหตุในคืนนั้นเนี่ย ทราบชื่อคือนายภัสธรนะครับอายุ 30 ปี เมื่อวานนี้ตำรวจไปตามจับกุมตัวได้ เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคือผู้เสียหายนี่แหละครับมาแจ้งความบอกว่าถูกนายภัสธร หลอกมอมเหล้าแล้วก็ทำชำเราและรูดทรัพย์ด้วย พฤติการเจ้าตัวเป็นแบบนี้ตามคำบอกเล่านะครับ นายภัสธรเนี่ยใช้แอปหาคู่ และก็หลอกคุยกับเหยื่อที่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมีฐานะด้วยคือแอปนี้แต่แอปเขาไม่ได้ผิดนะ แล้วก็ใส่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับว่าเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ชอบดื่มไวน์พักโรงแรมหรูมีสตุ้งสตางค์ขับรถซุปเปอร์คาร์ด้วย หลังจากที่เริ่มตีสนิทเนี่ยวันที่ 10 กันยายนวันเกิดเหตุ เจ้าตัวเนี่ยขับรถยนต์หรูเลยนะครับเป็นระดับซุปเปอร์คาร์ไปรับผู้เสียหาย แล้วก็ไปกินข้าวกันและนำไวน์ไปดื่มด้วย หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มดื่มไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเริ่มสตินั้นลดน้อยลงไป
จำได้เขาต้องหยิบให้
ผู้เสียหายเธอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือช่วงสายวันที่ 11 กันยายนครับในห้องพักของโรงแรมนั้นนั่นแหละ พอกลับไปบ้าน รู้ว่าตัวเองนั้นถูกข่มขืนกระทำชำเรา แล้วเงินในบัญชีธนาคารก็ถูกโอนออกไปโดยไม่รู้ตัวกว่า 500,000 บาทด้วยกันครับ บัตรเครดิตก็ถูกนำไปใช้สัก 18,000 บาทได้ นาฬิกาข้อมือก็หายไปอีกหนึ่งเรือน นี่ครับ 11 กันยายนนะนี่คือข้อมูลทั้งหมดเลย พอตำรวจไปสอบสวน นายภัสธร ปฏิเสธนะครับบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนโอนมาไงให้เองครับโอนเงินมาให้เอง ทีนี้เขาถามต่อว่าอ้าวแล้วทำไมตอนที่เขาขอคืนทำไมไม่คืนไปล่ะ นายภัสธรบอกว่าก็ให้มาแล้วทำไมต้องคืน นี่คือสิ่งที่เขาตอบกลับไป และก็โชว์ข้อความในโทรศัพท์ด้วยนะ ของนายภัสธรเนี่ยว่าอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนโอนเงินมาให้ แต่ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูในโทรศัพท์ของผู้เสียหายเนี่ยกลับไม่พบข้อมูลชุดนี้ ฟังข้อมูลบางช่วงบางตอนครับ
แล้วผมก็เอาบัตรเครดิต รู้ตัวขึ้นมามากขึ้น
เหรอ
หลังจากผมเอาผ้าเอาอะไรให้
แล้วยังไงต่อ
ก็ แล้วก็มี เพศสัมพันธ์กัน
อ่าแล้วไงต่อ
อืม
ไอตอนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขามีสติไหม
ก็มีเนี่ยที่ทำแล้วเขาจะไม่รู้ตัวได้ไง
มีแล้วเขารู้ตัวแล้วได้สอบถามเขาไหมว่าเขายินยอมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ้า ก็มากันขนาดนั้นก็ต้องยินยอมแล้ว
อ๋อก็คือสถานการณ์นี้เราคิดว่าก็คือเขาก็คงต้องนั่นแล้วนะใช่ไหม
ใช่
แล้วเรื่องเงินอ่ะเงิน500,000นี่มันยังไงอ่ะ
เงิน500,000ก็คุยกันบอกว่าต้นเนี้ยผมแบบเดือดร้อนนิดนึงอะไรเงี้ยต้องใช้เงิน
อ่าก็เลย ยังไง
เขาก็เลยให้ครับ
ขอหรือยืมหรืออะไรครับ
ก็เขาให้เขาไม่ได้บอกว่าต้องยืมอะไร
เขาบอกให้เลย
ก็มีหลักฐานอยู่ว่าเขาพูดอะไร
ไม่ผมถามว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไปตรวจสอบย้อนหลังดูเนี่ยมีประวัติแบบนี้นะครับในการที่จะอาจจะไปตามร้านหรูต่างๆแล้วก็สั่งอาหารแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินเคยถูกจับกุมตัวได้ในพื้นที่สน.ลุมพินีเมื่อปี 62 สุดท้ายเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ แล้วก็ข่มขืนกระทำชำเราลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับพรุ่งนี้จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเป็นผลัดแรกแล้วที่สำคัญคือ ต้องรอผลการตรวจสอบร่างกายของผู้เสียหายว่า มันมียาอย่างอื่นหรือเปล่าผสมในเครื่องดื่มไหมหรือกระทั่งมีสารเสพติดอื่นๆเนี่ยทำให้ผู้เสียหายนั้นหมดสติหรือเปล่าเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผมขยับไปที่จังหวัดนครสวรรค์อีกรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้เป็นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านที่นั่นเขาเคารพรักกัน ก็คือเหรียญหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อพัด แล้วก็นำมาแขวนคอไว้ที่น้องหมาตัวนี้แหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่าก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเคารพเนี่ยเขาโอ้โหเขาประกาศตามหากันว่า ทำแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตกันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันด้วย ทีนี้อยากให้ดูบางช่วงนะครับที่พ่อหนุ่มคนนี้หลังจากโพสต์ไป แล้วเขาก็กราบขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
ครับแชร์ไปครับ
มังสะ วันนี้ ผมนาย ได้ทำสิ่งล่วงเกินได้นำวัตถุมงคลไปแขวนคอที่สุนัข วันนี้
นะครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับ
ผมรู้สึกผิดและผม
นะครับ
น้อมสำนึกแล้วแล้วก็มาขอขมา
นะครับแชร์ไปครับ
นี่ครับหลังจากนั้นก็ถึงคราวลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัดแหละครับที่พาชายคนนี้เนี่ยมากราบขอขมาหลวงพ่อพัดที่นครสวรรค์ด้วยตัวเองเลยครับ
ครับผมมา ทำไมหนูทำจริงเหรอ มึงพูดดิมึงพูดกับหลวงพ่อนี่มึงพูดกับหลวงพ่อ มึงพูดดิ แต่ที่มีโซเชียลครับเพราะผม ดัง ได้เอาวัตถุมงคลไปคล้องคอหมาครับขอมาหลวงปู่ มึงบอกมึงมาขอมาพ่อ ขอขมาพ่อครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็รักน้องหมาเหมือนลูกด้วยขณะเดียวกันเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เมตตาแหละครับแล้วก็สั่งไม่ใครอย่าว่ากันต่อไปเลยนะให้จบลงแค่นี้แล้วก็ยกโทษให้แล้วก็เตือนสติว่าอาจจะต้องตั้งสตินิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เขายังคงโกรธแล้วก็โมโห บอกตรงกันว่าอาจจะไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ
จริงหนึ่งก็เขาอาจจะรักหมานะครับ แต่ก็ไม่สมควรที่จะเอาพระนะครับ พระไปเป็นหน้าหลวงพ่อมาแขวนนะครับ
มันของสูงนะ
ใช่ ถ้าจะเป็นพวกตะกรุดหรือว่าเป็นพวก เครื่องรางอะไรก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเป็นรูปพระหลวงพ่อเนี่ยไม่สมควรนะครับ
พ่อเป็นของสูงพี่
เป็นตายยังไง
ถ้ามาแถวนี้ดีนะเมื่อคืนเข้ามาตอนกลางคืนอ่ะ
ก็จะไม่ยอม เฉลย
ถ้ามากลางวันอ่ะ เราบูชาหลวงพ่อนะเรามาหากินกับหลวงพ่อไม่สมควรทำอย่างนี้
ฉับไวก็คิดแผนขึ้นมา หลอกตาแป๊ะ
ถ้าใจผมแล้วไม่สมควรทำอย่างนี้
ถ้าถีบออกประเดี๋ยวจะไม่รู้
มันเสื่อมเสียอะไรด้วยนะ
ครับมันเสื่อมเสียมากอ่ะพูดถึงอ่ะ
ต้องให้มันอยู่ในตะแตงนี่แหละ
ใช่ไหมไอเราไม่นั่นเราก็อยู่เฉยๆดีกว่าพูดถึงอ่ะถ้าเราไม่ได้
แล้วลื้อจะรู้ได้อย่างไง ตาแป๊ะสงสัย
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวยหลวงพ่อองค์อื่นก็เหมือนกัน
รู้สิ เอาละ
หลวงพ่อไม่ดังก็ไม่สมควรทำพี่
ของอย่างนี้มันต้องใช้พลังจิต
ทำอย่างนี้
จบลงด้วยดีนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องใหญ่ที่จะต้องเตรียมพร้อมและถอยหลังสู่การเปิดเทอมหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญคือการฉีดวัคซีนและเขาเคาะแล้วฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กๆด้วยแต่เงื่อนไขเป็นอย่างไรคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมอย่างไรเราเจาะลึกแล้วเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ ดีเดย์วันที่ 4 ตุลาคมนี้ถ้าไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับน้องๆก็จะ เริ่มต้นขึ้นแล้วในเกือบทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเขาเดี๋ยวเริ่มต้นในบางพื้นที่ก่อนนะทีนี้จุดสำคัญคือน้องๆเขาอย่างที่เราเจาะลึกมาหลายรอบแล้วครับลงพื้นที่ไปคุยมาหลายคนเหลือเกินที่ทนไม่ไหวแล้วมันทุกข์ทรมานและมันยกค่อนข้างยากทั้งตัวเด็กเองคุณพ่อคุณแม่เรื่องของเวลาคุณครูอาจารย์มันเหนื่อยล้าแล้วมันก็กดดันกับการเรียนออนไลน์ด้วย ทีนี้มันมี2เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของกระบวนการในการจะเปิดเทอมได้เดี๋ยวผมทวนอีกรอบหนึ่งรวมถึงเรื่องของมาตรการในการฉีดวัคซีนเอาเรื่องแรกก่อนครับ ที่ไปดูนิดนึงว่ากระบวนการในการจะเปิดเทอมต่างๆในแต่ละพื้นที่ผมย้ำให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเขาแบ่งเป็นโซนสีเหมือนเดิมนะแล้วมันต้องมีการอนุมัติโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อในแต่ละจังหวัดด้วยแต่นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดเงื่อนไขจะเป็นแบบนี้สั้นๆครับสีเขียวตรวจ ATK เห็นไหมเคยเข้มงวดเลย ฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า85% ประเมินความเสี่ยงสัปดาห์ละ1วันสีเหลืองตรวจ ATK 1 ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า85% และก็ประเมินความเสี่ยง1วันต่อสัปดาห์นะครับ สีส้มครับตรวจ ATK 1 ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า85% แล้วก็รวมถึงประเมินความเสี่ยงไม่เกิน2วันต่อสัปดาห์สีแดงเข้มเนี่ยน่าสนใจมาก ตรวจ ATK อย่างน้อย2ครั้งต่อสัปดาห์ ฉีดวัคซีนนะครับ85% หรือ 100% เลยทั้งครูบุคลากรและเด็กนักเรียนด้วย ประเมินความเสี่ยงทุกวันพูดได้ง่ายเรียนไปดูไปเรียนไปประเมินไปว่ามีใครเสี่ยงหรือเปล่าจุดไหนเสี่ยงหรือเปล่าแบบนี้ดูทุกวันเลยอันนี้สำคัญจริงๆทีนี้อยากให้ดูต่อครับว่าแล้วเรื่องไขเงื่อนไขหนึ่งคือเงื่อนไขของการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นอย่างไร วันนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเขาเคาะกับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ ไฟเซอร์เราสั่งไปทั้งหมด30ล้านโดส ช่วงวันที่29กันยายนนี้จะมา2ล้านโดส และก็ช่วงเดือนตุลาคมจะมาอีก8ล้านโดสรวมเป็น10ล้านโดสนะครับ10ล้านโดสแรกนะ จะฉีดให้กับเด็กนักเรียนอายุ 12-18 ปีก็คือม.1 ถึงม.6 เอากลมๆคือม.1 ถึงม.6 เนี่ยรวมถึงน้องๆอาชีวศึกษาด้วยเนี่ยนะครับ ประมาณ 4.5 ล้านคน 4.5 ล้านคูณ 2 ก็คือ 9 ล้านไอ้10 ล้านโดสแรกมันก็คงเพียงพอถ้าไม่ถูกดึงออกไปในบางส่วนนะ จะเริ่มต้นฉีดใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มก่อนเป็นจุดแรก นี่คือเงื่อนไขแรกนะครับทีนี้กระบวนการก็ทำอย่างไรต่อในช่วงนี้เดี๋ยวกรมควบคุมโรคเขาจะส่งวัคซีนกับส่งอุปกรณ์ในการฉีดไปให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศเลยครับ77 จังหวัด และทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาจะเร่งรวบรวมรายชื่อและก็ส่งกลับมาให้ทางสาธารณสุขจังหวัดว่าโรงเรียนท่านในเขตพื้นที่การศึกษาของท่านมีใครเท่าไหร่อย่างไรจำนวนเท่าไหร่เด็กเป็นใครอายุเท่าไหร่อย่างไรอยู่ชั้นอะไร ส่งกลับไปที่สาธารณสุขจังหวัด รวมไปถึงจังหวะช่วงนี้ โรงเรียนเขาจะเริ่มพูดคุยและก็ส่งใบยินยอมไปยังท่านผู้ปกครองครับว่าท่านจะยินยอมสมัครใจในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า ขั้นตอนต่อไปสำคัญและดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีบทบาทสำคัญของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้ว ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ย10 ถึง 17 สัปดาห์นี้นะครับเขาอยู่ระหว่างที่ทางสาธารณสุขนั้นจัดเตรียมรายชื่อและก็จำนวนนักเรียนอยู่ รวมถึงวันที่ 17 เป็นต้นไปคือวันศุกร์ถึง 22 กันยายนนะ โรงเรียนจะเร่งทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองครับคือต้องพูดต้องคุยกันละนี่ดูเต็มๆเลยต้องเริ่มพูดเริ่มคุยทำความเข้าใจกันเรื่องของการฉีดวัคซีน 22 ถึง 24 กันยาเดี๋ยวโรงเรียนเขาจะเชิญผู้ปกครองมาลงนามฉีดวัคซีนครับ 25 กันยายนแต่ละโรงเรียนส่งรายชื่อนักเรียนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนกลับไปให้ในแต่ละเขตพื้นที่สาธารณสุขจังหวัด 28 ถึง 30 กันยายนสาธารณสุขจังหวัดแต่ละแห่งเริ่มวางแผนและกำหนดการฉีดวัคซีน 1 ตุลาคมนะครับเคาะตรงกันโรงเรียนรับทราบแผนและก็จัดเตรียมสถานที่ แล้ว 4 ตุลาคมผู้ชมดูตรงนี้นะ 4 ตุลาคมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็จะเริ่มต้นในการฉีดวัคซีนเข็มแรกและเว้นประมาณไม่เกิน 3 สัปดาห์ แล้วก็ฉีดเข็ม 2 ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเริ่มต้นฉีดวันที่ 4 บวกไป 3 สัปดาห์มันก็ปลายเดือนตุลาคมทันที พอดีกับช่วงเวลาของการเปิดเทอมที่เขาอยากจะเปิดได้เต็มรูปแบบช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีบทบาทสำคัญในการจะอนุมัติ แล้วก็อนุญาตให้ฉีดวัคซีนได้ทีนี้คำถามคือเข้าใจว่าเรื่องของความกังวลด้วยมันก็มีหลายกระแสเหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้เท่าที่ได้พูดคุยคุณหมอหลายท่านนะครับรวมไปถึงการออกมายืนยันโดยทางกระทรวงสาธารณสุข วันนี้คุณหมอเศวตสรรนามวาทนะครับอยู่ในฐานะของผู้ที่แถลงข่าววันนี้
ฉีดวัคซีนในนักเรียนนะครับก็เป็นการ
อยากให้ฟังบางช่วงครับที่คุณหมอนั้นยืนยันเอาไว้ว่าทั้งหมดเนี่ย
วัคซีนไฟเซอร์ เราจะได้รับเข้ามาในส่วน
มันปลอดภัยในการฉีดไฟเซอร์ขนาดไหนครับ
ที่นะครับโรงเรียนสถาบันการศึกษาในแต่เพราะฉะนั้น อาการสิ่งที่เรากลัวเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในหลังการฉีดวัคซีน mRNA เนี่ยเรียกว่าน้อยมากแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างสูงและจากที่เป็นข้อมูลของประเทศไทยต้องเรียนนะครับว่าเอเชียเองในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยอัตราไม่สูงนะครับประเทศไทยเรามีอัตราที่พบในรายงานอยู่ประมาณ 2-3 ต่อแสนนะครับและฉีดไปร่วมๆ 900,000 โดสแรกนะครับพบรายงานเพียง1รายนะครับเป็นเด็กผู้ชายนะครับแล้วก็อายุ 13 ปีนะครับก็มีอาการในเรื่องของแน่นหน้าอกในช่วงประมาณวันที่ 2 หลังจากการฉีดไปแล้วนะครับซึ่งเมื่อมีอาการก็ไปตรวจไปดูแลรักษาก็จนอาการดีขึ้นหายดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากังวลครับเปรียบเทียบความเสี่ยงกับประโยชน์แล้วประโยชน์ถือว่าคุ้มมากนะครับที่จะควรที่จะฉีดแล้วก็อย่าได้ลังเลครับผมแรกนะครับ
นี่ครับนี่คือสิ่งที่คุณหมอบอกนะคือโอกาสในการเกิดมันน้อยน้อยจริงๆนะ แล้วก็มีตัวเลขยืนยันจากทางต่างประเทศด้วยทีนี้ ดีเดย์วันที่ 4 วันนี้ผมลงพื้นที่ไปหลายจุดเหมือนกันนะครับไปย่านแฟลตคลองจั่นใกล้ๆกับรามคำแหงตรงนั้นเนี่ย ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเลยนะซึ่งไปด้วยความเข้าใจว่าเอ๊ะกังวลไหมล่ะกังวลไหมในการฉีดไฟเซอร์นะอยากให้คุณผู้ชมลองดูครับว่า เอาฝั่งของผู้ปกครองก่อนกันละกันวันหนึ่งเนี่ยที่ลูกๆหลานๆต้องไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ณวันนี้เขาคิดอย่างไรกังวลขนาดไหนลองฟังบางช่วงจากผู้ปกครองสองท่านนี้ครับ
ต้องฉีดนะคะ
ฉีดเนอะ
ใช่เพราะว่าความป้องกัน ช่วงนี้แบบ ระบาด
มันระบาดใช่ไหม
สุดๆเลยอ่ะ
เออเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าปล่อยน้องไปโรงเรียนก็กลัวไหม ไปเฉยๆถ้าไม่ฉีดอ่ะ
อุ้ยก็กลัวค่ะกลัวติดอ่ะ
อืม อืมอืม
กลัวมากเลยตอนเนี้ย
เหรอ
ใช่เพราะว่าเนี่ยไม่เคยออกจากบ้านเลยไม่เคยไปไหนเลยนะ มีแต่ซื้ออะไรขึ้นไปให้กิน
เด็กอายุสัก12ถึง18 ปีฉีดไฟเซอร์ด้วยเราให้ฉีดไหม
ก็คิดว่าดีนะ
อืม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 
ดีนะถ้าได้ฉีดก็ดีค่ะ
อืม
นั่นแหละ
มีกังวลอะไรบ้างไหมครับหรือไม่กังวล
คิดว่าไม่เนาะ
อืม
ถ้าได้ฉีดเด็กมันจะปลอดภัยกว่านะ
เออ อย่างได้คุยกับหลานบ้างไหมว่าเฮ้ยหลานฉีดดีไม่ฉีดดีเขาได้ถามเขาบ้างไหมครับ
เขา ถ้าพ่อแม่ให้ฉีดเขาก็ฉีดอ่ะ
อ๋อคือเขาไม่ตะกิดตะขวงเลยใช่ไหม
เขาไม่ติดตะขวนค่ะ
เพื่อความปลอดภัยว่างั้นเถอะอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ งานนี้ถ้าได้ฉีดที่โรงเรียนคิดว่าดีกว่าไปฉีดที่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าเด็กมันอยู่ในโรงเรียนมันจะครบกว่าใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วก็ คือไงอะ เวลาโรงเรียนอยู่ในโรงเรียนมันค่อนข้างที่จะดีกว่าถูกต้องไหมเพราะว่า
เออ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 
ดีกว่าที่เราต้องพ่อแม่ต้อง
ต้องโยกไปโยกมา
ไปเข้าแถวในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วก็อยากจะให้ฉีดในโรงเรียนเขาฉีดในโรงเรียนนะแต่ถ้าไม่พร้อมก็ฉีดในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ทีนี้ อยากให้ฟังครับน้องมีน้องสองคนที่ผมไปพูดคุยจริงๆคุยเยอะกว่านี้ด้วยหลายคนเลยเกือบ10 คนด้วยกันอยากให้ดูน้องคนหนึ่งเรียนในเพิ่งขึ้นชั้นปี 1เองครับเพิ่งจบม.6 มา อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กชั้นม.2 เอง สองคนนี้ต้องถึงคิวฉีดแน่ๆล่ะเขาจะฉีดไฟเซอร์แล้วเขาคิดอย่างไรกังวลหรือว่ามั่นใจขนาดไหนลองฟังดูเพื่อความสบายใจดูครับม.1 ถึงม.6 เขาฉีดไฟเซอร์ให้เราคิดยังไงบ้างโอเคไหม
ก็ดีครับถ้าได้ไฟเซอร์
ก็โอเคเลยใช่ไหม
ครับ
มันจะรู้สึกโล่งใจกว่าไหมหรือไง
ก็ใช่ครับก็น่าจะโล่งใจกว่า
เดี๋ยวจะให้เด็กอายุ12 ปีถึง18นะม.1 ถึงม.6 อาชีวะเนี่ยได้ฉีดวัคซีนแล้วและเป็นไฟเซอร์ด้วยฉีดไหม ฉีดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กังวลอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ
เออ
ก็ป้องกันให้ไม่ติดโควิดอะไรประมาณนี้
ดีกว่าใช่ไหมดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลัวไหมถ้าไปโรงเรียน
กลัวนิดนึง
นิดนึง <laughs> นิดนึงนะ
ใช่เพราะว่าคิดถึงเพื่อนด้วยแหละ
อ๋อ ไม่ได้เจอกันมานานยัง
นานมากเลย
<laughs>
อยากเปิดเรียนแล้ว
อยากเปิดเรียนแล้ว
ใช่
เห็นไหมนี่วันนี้คือมีประโยคนึงบอกโอ้โหอยากเปิดเรียนจริงๆครับคิดถึงเพื่อนในวัยเรียนคุณผู้ชมลองนึกภาพดูดังนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับแล้วก็ให้ความยินยอมโดยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็เริ่มต้นฉีดเนี่ยใน29 จังหวัดแรกก่อนนะสีแดงเข้มวันที่4 ตุลาคมนี้เดี๋ยวตามความคืบหน้าและเกาะติดเรื่องนี้ให้นะครับขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาการเมืองเข้มรวมถึงมีเรื่องของรังนกด้วย สัมปทานรังนกที่พัทลุงเนี่ยอยู่ดีๆนะครับมันหมดอายุไป แล้วก็มีเจ้าใหม่เขาได้สัมปทานปรากฏมันหายไปไหนไม่รู้มูลค่าสูญหายไปกว่า 3-4 พันล้านบาทและรวมถึงวันนี้ปรากฏภาพทั้งบิ๊กป้อมคุณธรรมนัสและก็อาจารย์แหม่มนฤมลจะชื่นมื่นหรือว่ามีรอยร้าวกันแน่เดี๋ยวกลับมาติดตามความเข้มข้นการเมืองช่วงหน้าครับ เปิดมิติใหม่แห่งแสงสีด้วยเทคโนโลยี LG OLED เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ